ลองจินตนาการดูสักครู่ครับ ถ้าวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมา แล้วรู้ว่ามนุษย์กลุ่มแรกกำลังเก็บกระเป๋า ไม่ใช่เพื่อย้ายประเทศ แต่เพื่อย้ายดาว ดาวอังคาร ดาวสีแดงที่เราเคยมองเห็นเป็นเพียงจุดเล็กๆ บนท้องฟ้ายามค่ำคืนกำลังถูกพูดถึงในฐานะบ้านหลังใหม่ของมนุษยชาติ คำถามคือ นี่เป็นเพียงความฝันของนักวิทยาศาสตร์ หรือภารกิจอพยพของมนุษย์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วจริง ๆ หลายสิบปีที่ผ่านมา การสำรวจอวกาศไม่ใช่เรื่องของนิยายอีกต่อไป ยานสำรวจถูกส่งไปโคจรรอบดาวอังคาร หุ่นยนต์ถูกส่งลงไปแตะพื้นผิว เก็บดิน หิน วิเคราะห์อากาศ และส่งข้อมูลกลับมายังโลกอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลเหล่านั้นบอกเราว่า ดาวอังคารเคยมีน้ำ เคยมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิต และที่สำคัญมันเป็นดาวเคราะห์ที่ใกล้เคียงโลกมากที่สุดเท่าที่มนุษย์จะไปถึงได้ ในขณะเดียวกัน บนโลกของเรา อุณหภูมิเฉลี่ยเพิ่มสูงขึ้น น้ำแข็งขั้วโลกละลายทรัพยากรเริ่มขาดแคลน โรคระบาด ความขัดแย้ง และภัยธรรมชาติ กลายเป็นข่าวประจำวัน คำถามจึงเริ่มเปลี่ยนจาก เราจะไปดาวอังคารได้ไหม เป็น เราจำเป็นต้องไปหรือเปล่า โครงการอวกาศขนาดใหญ่เริ่มเกิดขึ้นจริง ไม่ใช่แค่การส่งยานไปแล้วกลับ แต่เป็นการวางแผนสร้างที่อยู่อาศัย ระบบผลิตออกซิเจน ระบบปลูกอาหาร และการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่บนดาวอังคารเอง แนวคิดนี้เรียกว่า การใช้ทรัพยากรในสถานที่จริง แทนการขนทุกอย่างจากโลกไป ดินดาวอังคารถูกทดลองปลูกพืช น้ำแข็งใต้พื้นผิวถูกศึกษาเพื่อแยกเป็นน้ำและออกซิเจน แม้แต่การสร้างอาคารก็มีการทดลองพิมพ์โครงสร้างจากวัสดุที่จำลองมาจากดินดาวอังคาร แต่สิ่งที่ท้าทายที่สุดไม่ใช่เทคโนโลยี ไม่ใช่เงินทุน แต่คือมนุษย์ ร่างกายมนุษย์ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่ออยู่ในสภาพแรงโน้มถ่วงต่ำ ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรับรังสีคอสมิกอย่างต่อเนื่อง และไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ชีวิตห่างจากโลกหลายปี นักวิทยาศาสตร์จึงต้องถามคำถามที่ยากที่สุด มนุษย์จะยังเป็นมนุษย์อยู่หรือไม่ เมื่ออยู่บนดาวที่ไม่เคยมีลมหายใจของเรา ภารกิจอพยพไปดาวอังคารจึงไม่ใช่เรื่องของการหนี แต่คือการทดลองครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ การทดสอบว่าเราจะสามารถเริ่มต้นอารยธรรมใหม่ บนดาวที่ไม่เคยต้อนรับเราได้หรือไม่ บางคนมองว่านี่คือความหงส์ บางคนมองว่านี่คือการยอมแพ้ต่อโลกของตัวเอง และบางคนตั้งคำถามว่า แทนที่จะหาที่อยู่ใหม่ เราควรดูแลบ้านหลังเดิมให้ดีกว่านี้หรือไม่ แต่ไม่ว่าจะมองในมุมไหน สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ ภารกิจสู่ดาวอังคาร ไม่ใช่เรื่องของอนาคตอันไกลโพ้นอีกต่อไป มันกำลังถูกออกแบบ ถูกทดลอง และถูกนับถอยหลัง บางทีในช่วงชีวิตของเรา เราอาจได้เห็นมนุษย์คนแรกยืนอยู่บนพื้นดาวอังคาร มองกลับมาทางโลก และตั้งคำถามเดียวกับที่เรากำลังถามอยู่ตอนนี้ นี่คือการเริ่มต้นของการอพยพ หรือเพียงบททดลองก่อนจุดจบของมนุษยชาติ คำตอบนั้นอาจไม่ได้อยู่บนดาวอังคาร แต่อยู่ที่การตัดสินใจของเราบนโลกใบนี้ สนับสนุนช่องได้ด้วยการสั่งซื้อสินค้าที่ตะกร้าหน้าช่อง หากชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆ และพบกันใหม่ตอนหน้า